สวัสดีค่ะ ช่วงนี้อากาศร้อนมากๆนะคะ แม่ซีก็เลยชวนทำลอดช่องสิงคโปร์ค่ะ สูตรนี้ทำออกมาเส้นนุ่มหนึบหนับ กะทิหอมมันเข้มข้นอร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
ขั้นตอนแรกเรามาทำน้ำเชื่อมกันก่อนค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไป ห้าร้อยมิลลิลิตร ตามด้วยน้ำตาลทราย ห้าร้อย กรัมนะคะ และเพิ่มความหอมด้วยใบเตยหั่นท่อนค่ะ เปิดแก๊สใช้ไฟกลาง คนเล็กน้อยแล้วก็รอจนกว่าน้ำตาลจะละลายดีค่ะ พอน้ำเชื่อมเดือดน้ำตาลทรายละลายดีแล้วก็ได้กลิ่นหอมของใบเตยก็ใช้ได้ค่ะ ปิดแก๊สยกลงกรองเอาใบเตยออกได้เลยนะคะ ต่อไปก็มาทำน้ำกะทิกันค่ะ เทหัวกะทิลงไป หนึ่งพัน มิลลิลิตร นะคะ สำหรับกะทิแม่ซีแนะนำให้ใช้เป็นหัวกะทิคั้นสดแบบเข้มข้นเลยนะคะ จะทำให้ขนมออกมาอร่อยค่ะ แต่ถ้าไม่สามารถหาได้จริงๆ ก็สามารถใช้กะทิกล่องได้นะคะ ตามด้วยเกลือป่น เปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ แล้วก็ต้มต่อไปจนกะทิเริ่มร้อนค่ะ คอยคนด้วยนะคะ โอเคค่ะ กะทิก็ร้อนแล้วนะคะ สังเกตเห็นไอความร้อนขึ้นมา แล้วก็เดือดขอบหม้อ ไม่ต้องให้เดือดพล่านค่ะ ไม่งั้นกะทิจะแตกมันนะคะ ปิดแก๊สยกลงแล้วก็พักให้เย็นสนิทค่ะ ลอดช่องสิงคโปร์สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือขนุนนะคะ ช่วยเพิ่มความหอมความอร่อยให้กับขนมของเราค่ะ ใครจะฉีกเป็นเส้นๆ หรือว่าจะใช้วิธีการหั่นเป็นเส้นๆก็ได้ค่ะ แม่ซีใช้วิธีการหั่นเลยนะคะ พอเตรียมกะทิแล้วก็ขนุนเสร็จเนี่ย น้ำเชื่อมก็จะเริ่มอุ่นแล้วนะคะ แม่ซีจะแต่งกลิ่นด้วยกลิ่นนมแมวค่ะ หรือใครจะใช้เป็นกลิ่นมะลิก็ได้นะคะ สัก หนึ่งถึงสอง หยดก็พอค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราไปทำตัวแป้งกันต่อเลยนะคะ ตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือด น้ำเดือดจัดใช้สำหรับนวดแป้งค่ะ ระหว่างรอน้ำเดือดเราก็มาเตรียมแป้งไว้ค่ะ แป้งที่ใช้ก็คือแป้งมันนะคะ ใส่ลงไป สองร้อย กรัมค่ะ แม่ซีจะทำสองสีนะคะ ใช้แป้งสีละ สองร้อย กรัมค่ะ ทำหลุมตรงกลาง เดี๋ยวน้ำร้อนเราก็จะนำลงมาเทในนี้นะคะ เทคนิคสำคัญมากๆในการนวดแป้งมันก็คือจะต้องใช้น้ำร้อนจัดเท่านั้น ห้ามใช้น้ำอุณหภูมิปกติค่ะ ไม่งั้นนวดแป้งได้ก็จริง แต่แป้งจะคืนตัวเละไม่สามารถขึ้นรูปได้เลยค่ะ น้ำเดือดพล่านแบบนี้ก็ใช้ได้เลยค่ะ ตักไปเทใส่แป้งที่เตรียมไว้ได้เลยนะคะ ก่อนเทน้ำเดือดลงไปแม่ซีจะใส่สีผสมอาหารก่อนนะคะ เริ่มที่สีเขียวค่ะ ปริมาณเนี่ยตามชอบได้เลย แม่ซีใส่ประมาณนี้ ถ้าอ่อนไปก็เพิ่มได้นะคะ แล้วก็ใส่น้ำร้อนลงไปค่ะ ตักน้ำเดือดๆค่ะ ใส่ลงไปหนึ่งกระบวย ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมนะคะ แล้วใช้พายางเนี่ยคนให้เข้ากันค่ะ ยังใช้มือนวดไม่ได้นะคะ เพราะว่าน้ำมันร้อนจัดเกินไป ถ้าดูแล้วเหมือนแป้งจะแห้งเกินไป เพื่อนๆสามารถเติมน้ำร้อนได้ทีละนิดค่ะ อย่าเติมเยอะนะ ค่อยๆเติมค่ะ พอแป้งเริ่มอุ่นตัวลง เราสามารถใช้มือนวดได้เลยนะคะ แม่ซีล้างมือสะอาดแล้วนะ นวดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าแป้งจะเนียนดีนะคะ ถ้าเกิดว่าแป้งแห้งก็เติมน้ำร้อนค่ะ ถ้าแป้งแฉะเกินไปก็เติมแป้งมันนะคะ โอเค ได้แล้วค่ะ ลักษณะนะคะ จะมีความยืดหยุ่นเหนียวนุ่มคล้ายๆกับดินน้ำมันนะคะ ประมาณนี้คือใช้ได้เลยค่ะ สีต่อไปเลยค่ะ แป้งมันสองร้อยกรัม ทำหลุมตรงกลาง ใส่สีชมพูลงไป แต่ว่าตัวนี้เม็ดสีจะเข้มกว่าสีเขียวนะคะ ใส่ให้น้อยกว่าสีเขียวค่ะ ตามด้วยน้ำเดือดจัด ใช้ไม้พายคนเลยค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็จะมาตัดแป้งกันนะคะ แบ่งแป้งออกมาเล็กน้อยค่ะ คลึงให้ยาวประมาณนี้ จากนั้นเราโรยด้วยแป้งมันทำเป็นแป้งนวลค่ะ วางแป้งลงไปแล้วก็คลึงค่ะ ให้เป็นเส้นยาวนะคะ บางๆเลยนะ โรยแป้งนวลด้านบนอีกที แล้วก็ทำการตัดเป็นเส้นๆได้เลยค่ะ สีเขียวก็ทำเหมือนกันค่ะ แม่ซีนำแป้งใส่ตะกร้าแบบนี้ไว้นะคะ เพราะว่าเวลานำต้มเนี่ยเราจะต้องเคาะเอาแป้งส่วนเกินออกจะได้ทำได้ง่ายๆค่ะ ตั้งน้ำเตรียมต้มเส้นค่ะ พอน้ำเดือดก็เทเส้นลงไปต้มเลยค่ะ แม่ซีเคาะเอาแป้งส่วนเกินออกแล้วนะคะ สีเขียวด้วยค่ะ คนนิดนึงเพื่อไม่ให้แป้งติดก้นกระทะนะคะ จากนั้นก็ต้มต่อไปจนกว่าจะสุกดีค่ะ พอแป้งลอยขึ้นมาทั้งหมดแบบนี้แสดงว่าสุกดีแล้วค่ะ แต่เรายังไม่ต้องตักขึ้นนะคะ ให้ต้มต่อไปอีกประมาณ ห้า นาทีเพื่อให้แป้งนิ่มขึ้นค่ะ พอต้มครบเวลาก็นำมาน็อกในน้ำเย็นค่ะ เห็นไหมคะ เส้นจะสีใสขึ้นมากเลยค่ะ นี่นะคะ ตักเส้นที่น็อกน้ำเย็นขึ้นมาสะเด็ดน้ำให้ดีนะคะ จากนั้นเราจะตักน้ำเชื่อมที่ทำไว้ใส่ลงไปค่ะ เพื่อหล่อไม่ให้เส้นติดกัน แล้วก็ไม่ให้เส้นอืดง่ายด้วยนะคะ สักสองกระบวย คนให้เข้ากันค่ะ ทุกอย่างก็พร้อมแล้วเรามาจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ ตักเส้นลงไปก่อนค่ะ ตามด้วยขนุน ปริมาณตามชอบได้เลยนะคะ แล้วก็ตักน้ำเชื่อมใส่ลงไป ชอบหวานมากใส่มาก หวานน้อยใส่น้อยค่ะ ขาดไม่ได้เลย หัวกะทิหอมๆมันๆนะคะ เพิ่มความเย็นชื่นใจด้วยน้ำแข็งป่นค่ะ ราดด้วยกะทิอีกนิดนะคะ on top ด้วยขนุนอีกนิดนึง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ เวลาจะทานเราก็คนให้เข้ากันนะคะ ดูค่ะ น่าทานมากๆเลยนะคะ เพียงเท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ และแล้วก็ได้เวลาชิมแล้วค่ะ ใครจะใช้หลอดใหญ่ๆเหมือนที่ใช้ดูดชาไข่มุกก็ได้นะคะ แต่แม่ซีจะใช้ช้อนตักเลยค่ะ นี่นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ตัวเส้นมีความนุ่มหนึบหนับไม่แข็งเลยนะคะ กะทิก็เข้มข้นหอมมัน ได้กลิ่นหอมของขนุน อร่อยชื่นใจจริงๆค่ะ สำหรับใครที่ทำทานกันในครอบครัวมีหลายๆคน ไม่อยากจะตักเป็นแก้วๆ ก็สามารถประกอบร่างในชามนี้ได้เลยนะคะ น้ำเชื่อมค่ะ ใส่อีกหน่อยนะคะ ขนุน กะทิ และน้ำแข็งป่นค่ะ หอมน่าทานที่สุดเลยค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ